สวัสดีค่ะ คุณเคยได้ยินไหมคะว่า เวลาไม่ได้เดินเท่ากันทุกที่บนโลก ฟังดูเหมือนเรื่องลึกลับในหนังไซไฟใช่ไหมคะ แต่ความจริงก็คือ เวลาบนโลกของเราไม่ได้เดินด้วยความเร็วเดียวกันในทุกที่ค่ะ แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร คำตอบอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ซึ่งอธิบายว่า เวลาจะเดินช้าลงเมื่ออยู่ใกล้วัตถุที่มีมวลมาก หรืออยู่ในสนามแรงโน้มถ่วงสูง เช่น ใต้พื้นดินลึก หรือบริเวณยอดเขาสูง ก็จะมีการเดินของเวลาที่แตกต่างกันเล็กน้อย ลองนึกภาพตามนะคะ นาฬิกาที่อยู่บนยอดเขา เช่น บนยอดดอยอินทนนท์จะเดินเร็วกว่านาฬิกาที่อยู่ในหุบเขาเล็กน้อย หรือแม้แต่นาฬิกาอะตอมบนดาวเทียม GPS ก็ต้องถูกปรับให้ช้าลง เพราะเมื่อมันโคจรอยู่ในอวกาศที่แรงโน้มถ่วงน้อยกว่า เวลาในระบบมันจะไหลเร็วกว่าบนโลก ใช่ค่ะ เวลาเดินไม่เท่ากันจริง ๆ แม้จะแตกต่างกันเพียงเสี้ยววินาที แต่นั่นก็เพียงพอที่จะส่งผลต่อระบบนำทางของโลก เช่น GPS ดาวเทียม และเทคโนโลยีสำคัญอื่น ๆ และนี่แหละค่ะ คือความน่าทึ่งของเวลาที่ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกา แต่มันคือสิ่งที่เปลี่ยนไปได้ ขึ้นอยู่กับที่ที่คุณยืนอยู่ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวมหัศจรรย์อีกตอนนะคะ โรสา EOT W22 Pi Time.